กลับมา Talkative กันต่อไปนะครับ บ้านโครงสร้างไม้แบบไทยๆเราจะมาปรับประยุกต์ให้มันสวยงามเลย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะผมอยากบอกท่านผู้ชมว่าเบื่อไหมกับการมีบ้านปูน
อ่า
เบื่อไหม ผมทำไมต้องเสียงดัง
ไอ้นี่มันรายการ Design กู้ชาติหรือเปล่าฮะแล้วมันรุนแรงอะไรขนาดนี้ฮะอาจารย์ก๊อฟ
ต้องบอกว่าเราเนี่ยฮะเราอยากมีบ้านไม้คนในเมืองทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าเราอยากมีบ้านไม้หรืออะไรต่างๆที่ตกแต่งน่ารักน่ารักเพราะวันนี้เราอยู่บ้านปูนกันหมดแล้ว
คือ ด้วยเทคโนโลยีด้วยการก่อสร้างด้วยการเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจากเดิมที่สมัยอดีตคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราเนี่ยอยู่บ้านไม้ริมน้ำอะไรต่างๆเนี้ยนี่มีเจ้าขุนมีคุณนายคุณพระอะไรประมาณเนี้ย
กับ กับ ครับ ครับ ครับ
แต่พอมาในปัจจุบันเนี่ยมันจะไปหาบ้านไม้ที่ไหนคอนโดเนี่ยเดี๋ยวนี้อยู่กันเป็นคอนโดอาจารย์ก๊อฟคอนโดมันจะไปสร้างด้วยไม้ได้ยังไง
จริงฮะ ผมกำลังจะบอกกับอีกหลายท่านเลยว่าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆแล้วจะบอกท่านผู้ชมว่าอยู่คอนโดก็มีความรู้สึกเหมือนอยู่ความรู้สึกเหมือนบ้านไม้ได
อืม เฮ้ยมันจะไป้ทำได้ยังไงคุณจะไปเอาไม้ไปฝาคอนโดได้ยังไงอาจารย์ก๊อฟแล้วมันจะอยู่มันจะได้ถึงสูงจะไปชั้นเหรอ
เดี๋ยวพู ดอย่างนี้ไปแล้วเดี๋ยวทำไม่ได้จริงๆ ก็จะมาด่ากันซะไม่ใช่นะฮะต้องบอกท่านผู้ชมว่า
อืม
จริงๆแล้วเราเห็นศักยภาพหลายบ้านเลยที่ยังเป็นเรือนแถวไม้ริมน้ำหรือ
ครับ เฮ้ยผมชอบนะ
เรือนริมน้ำเนี่ยฮะ
อืม
ยังมีอยู่เยอะนะฮะเราไปคลองบางหลวงเรานั่งเรือด่งเรือด่วนหรืออะไรต่างๆแต่พอผมนะฮะผมเคยทำชุมชน
อืม
พอผมเข้าไปในชุมชนเราเจอบ้านไม้เยอะแยะเลยโครงสร้างไม้แต่ทุกคนในชุมชนบอกกับผมว่า
อืม อืม เบื่อ
ถ้ามีตังค์อยากไปอยู่บ้านปูน
เอออันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องของที่เหมือนเป็นทัศนคติเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเวลาเราไปดูบ้านตามต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่อาจารย์ก๊อฟบอกก็จริงคือ
ครับ ใช่ ครับ
กรุงเทพเนี่ยแถบชานเมืองตรงนี้มันจะมีลักษณะแบบนี้แล้วเราไปต่างจังหวัดเนี่ยเราเห็นนะคือ
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นโอ้เวลาเราไปดูนะโอ้ยบ้านไม้
ครับ
สวยจังเลยอะไรประมาณนี้แต่พอคนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะสร้างบ้านใหม่เนี่ยเขาก็สร้างบ้านปูนกัน
ครับ สร้างบ้านปูนต้องบอกท่านผู้ชมว่าคือบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกภาพลักษณ์นะฮะของบางทีเนี่ยบางส่วนเนี่ย
เออ อืม ผมว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญนะเพราะว่าบางทีเขามองคือภาพหรือว่าการรับรู้เนี่ยมันแตกต่างกันความเจริญของคนในต่างจังหวัดหรือคนในอีกสังคมหนึ่งเนี่ยเขาก็มองว่าการที่มีเป็นผนังปูนมีความมั่นคงแข็งแรงอะไรอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องของโอ้นี่ฉันมีฐานะอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ ครับ แต่จริงๆบ้านไม้มีคุณค่ามากกว่าเยอะไม่ว่าจะเป็นอายุไม่ว่าจะเป็นตัววัสดุหรืออะไรต่างๆท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าผมเลยอยากรู้สึกว่าลองให้เห็นศักยภาพกันดูหน่อยดีกว่า
อื ม อื ม อื ม ผ่านการ Design ผ่านการออกแบบ
ผ่านการ Design พาไปดูต่างชาติกันก่อนเลยเดี๋ยวจะหาว่าแหมมาอวยกันเองมาชูอวยบ้านมงบ้านไม้
อืม ว่าเขาเนี่ยให้คุณค่ากับเรื่องของการใช้ไม้เข้ามาออกแบบเข้ามาตกแต่งยังไงกันบ้างนะฮะ
ครับ ครับ ในปี 2012 นะฮะเราสองคนนะฮะเดินทางไปงาน
ครับผม
Maison Object นะฮะ
จริงเหรอฮะ
Maison Object ที่ฝรั่งเศสทาง
<laughs> จริงเหรอฮะอาจารย์ครับ
คือเดินทางไปโดยอินเทอร์เน็ตนะ <laughs> คือ search เว็บแล้วไปเจอเขาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อแล้วฮะ ผมคุณจำไม่ค่อยได้นะ
นะฮะเราจะไปดูนะฮะงานที่ชื่อว่า The Decorative Wooden Walls นะครับ
ครับ
by จากนะฮะ Wonder Wall Studio นี่
โอ้
เขาเป็น
Wonder Wall
สตูดิโอที่ทำไม้มหัศจรรย์เลยล่ะ
ไม้มหัศจรรย์เลยคือสร้างความมหัศจรรย์ที่เกิดจากการออกแบบไม้นะฮะตรงนี้
นะ กับ นี่คือผนังท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึก
เฮ้ยผมมองดูแล้วเหมือน
ยังไง
แวบแรกเนี่ยนึกว่าเป็นพวกหินกาบนะ
ครับ สวยนะ
เออ
เพราะว่าต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าไอ้ตัว section ไม้หรือหน้าตัดไม้เนี่ยคือดูอีกทางถ้าดูว่าจะไม่ให้ติดนะก็ดูเหมือนแบบไม้มากองสุ่มๆกัน
ครับ อืม อ่า
ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะผนังปัจจุบันในการตกแต่งในการ decorate ต่างๆเนี่ยคิดแบบนี้มาก
อืม ครับ อื
แล้วต้องบอกท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดมาจากเศษไม้ที่ตัดเหลือจากโรงงาน
ม โอ้ก็คือไอ้ไม้ที่ทิ้งเนี่ยแต่เวลาเขาทำเฟอร์นิเจอร์เลื่อยโน่นเลื่อยนี่ต่างๆมันเศษทิ้ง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 มาไม่รู้จะเอาไปไหนเอามาทำเป็นผนังที่เรียกว่า
นะ กับ
wall art กันเลยทีเดียวเป็นผลงานศิลปะที่ผนัง
ใช่ ครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนนะไอ้พวกเศษไม้พวกนี้ที่ตัดเป็นเศษๆนะ
สร้างจากเศษไม้ เออ
เขาแบบไม่มีมูลค่าเลย
โอ้โหทิ้งกันเบะบะเลยนะ
ดี ไม่ดีผมมีนะลูกศิษย์ที่เขาแบบทำโรงไม้หรืออะไรนะบอกอาจารย์บางทีขนไม่ทันนะเผาทิ้งก็มี
ครับ อืม โอ้เผาทิ้งด้วยนะ
สมัยก่อนเผาทิ้งเลยฮะ
อันนี้สร้างมลภาวะให้กับโลกอีกนะเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นนี่ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าจริงๆแล้วใครคิดว่าเศษไม้ไม่มีค่านะ
อืม
ต้องบอกว่านี่คือดีไซเนอร์ระดับโลก
คือผมว่าเนี่ยไอ้ดู ของง่ายๆแบบนี้คือจริงดูไม่ต้องใช้เทคโนโลยีมากนะแต่ว่าผมว่าตรงนี้มันก็สร้างสิ่งที่น่าสนใจสร้างความสวยงามที่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งคือท่านผู้ชมเนี่ยบางทีอาจจะเนี่ยก่อสร้างตกแต่งบ้านเรือนของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงกับเศษไม้เอาแบบนี้เลยง่ายๆเอามาปะแบบนี้ก็สวยได้
กับ นะ ครับ คือ ให้เห็นเป็นแนวทางไม่ต้องไปถึงโครงสร้างบ้านไม้เลยนะ
อืม อืม
ไอเดียเมื่อกี้ใครที่อยู่นะฮะ
ทำได้เลย
คอน
อื
โด
ม
ตรงโต๊ะทานข้าวผนังส่วนหนึ่งหรืออะไรต่างๆผมว่าลองดูสินะจริงๆหรือมีอีกทางนะใครที่บอกว่ามีปาก้งปาเก้
อ่า อืม อื
ที่บางทีรื้อแล้วไม่ใช้
มโอ้ยสมัยก่อนนี่ช่วงน้ำท่วมนะรื้อออกมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเอามาทำผนังได้
ครับ เอามาทำผนังได้นะ
เออ
มีไม้อัดรองแผ่นหนึ่งนะแล้วให้ช่างมาตอกลงไม้อัดนะแล้วก็ทำสีทั้งหมดโอ้โห
อ่า โอ้ยเดี๋ยว
เป๊ะ
นับตั้งแต่ต่อไปนี้จากไปเนี่ยผมจะเดินไปเรื่อยๆแล้วผมจะมองหาเศษไม้เดี๋ยวจะใส่ถุงดำ
ครับ ไปดูอีกอันนึงกันดีกว่านะฮะผมอยากบอกว่าจริงๆแล้วไม้ชิ้นเล็กเนี่ยนะมีศักยภาพมากมาย
ครับ อืม
บางคนบอกว่าเอ้ยเรามันต้องเป็นแบบโอ้โหไม้แบบ
อืม
แล้วไปจนถึงแบบไปลักลอบตัดเลยนะไม้พยุงนะฮะ
ครับ โอ้อันนั้นไม่ดีนะฮะมันตัดกันอยู่ตลอดเลย
ไม่ดีนะฮะไม้ ชิ้นเล็กๆที่บางท่านเนี่ยบอกว่ารื้อบ้านไม้หรือรื้ออะไรต่างๆมา
อืม อืม
เอาไม้ชิ้นเล็กมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่า
เมื่อตะกี้เอาเศษไม้เอามาปะทำเป็นผลงานศิลปะแต่คราวนี้
ครับ
เรื่องนี้ต้องใช้เทคโนโลยีเพิ่มเข้ามาอีกนิดนึง
และใช้ Design ช่วย ลองไปดูไอเดียกันดีกว่าเผื่อใครจะ get ว่าไอ้ไม้ที่วางพาดไว้ข้างบ้านทำอะไรกันได้บ้าง ไปดูนะฮะเฟอร์นิเจอร์คอลเลกชัน patchwork ไอ้ patchwork เนี่ยมันคือการปะติดปะต่อนั่นแหละพูดง่ายๆนะ
คือเอาไม้มาปิดปะติดปะต่อกันนะฮะ
ของคุณเอมี่ฮันเตอร์
เป็นนักออกแบบชาวนอร์เวย์
ครับ
โอ้โห
ก็ต้องบอกว่าเขาไปหาพวกเฟอร์
เฮ้ย
ไอ้ไม้ที่มันแบบ ทิ้งๆแล้วอะตัดเป็นเศษอะ
เฮ้ย
จากโรงงานเศษไม้หรืออะไรต่างๆนะฮะแต่เขาเอามาพยายามต่อกัน
โอ้โห นะ
นี่เขาไปอยู่ที่เดนมาร์กนะฮะแล้วเขาก็มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์
เอาเศษไม้มาอัดกาวรวมกันนะฮะ แล้วก็เอาไปตัดเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่ที่มีลวดลายที่ไม้
ครับ
ซึ่งผมว่าเสน่ห์ของมันก็คือไอ้ตัวลวดลายที่มันไม่เหมือนกันเนี่ยอาจารย์ก๊อฟ
นะฮะสงสีหรืออะไรต่างๆ แต่ท่านผู้ชมผมรู้สึกอย่างหนึ่งว่าบ้านเรานะ
ครับ
ผมเคยเจอเทคนิคอย่างนี้กับพวกไม้ยางเศษไม้ยาง
ครับ เอ้ยเหรอ
อาจารย์แปงก็เห็นไหมฮะไม้ที่มันเป็นแผ่นหรืออะไรต่างๆ
ฮะ ฮะ
หรือโต๊ะเราเนี่ยผมก็อยากโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเหลือเกินนะ
อันนี้เราเป็น patchwork เหมือนกันใช่ไหมฮะ
patchwork แต่กำลังจะบอกว่าไม้ยางต่างๆ ที่มันเป็น
ครับ
เป็นเหมือนแปรรูปนะ
ฮะฮะ
เขามาต่อกันแล้วมันก็จะมีอย่างเงี้ยแต่บ้านเราเนี่ย
อืม
ไปดูกันว่าอยากได้แผ่นแบบเรียบๆสีเดียวกันหมด
อ๋อ
นี่แต่คุณเอมี่เห็นไหมฮะ คุณเอมี่เขาเอาสีต่างๆ มารวมกันแล้วมองเป็นงาน art เลย
อ๋อคือผมว่า
ครับ
ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะกลายทำให้เป็นของที่มีลักษณะเฉพาะเจาะจงเหมือนเป็นของชิ้นเดียวในโลกเลยนะฮะเพราะว่าลวดลายมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของเศษไม้ต่างๆ
ใช่ ครับ ครับ
ที่มาเรียงต่อกัน แล้วผมว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
การทำงานของคุณเอมี่ครั้งนี้นะฮะเขาไม่ได้ใช้น็อตหรือสกรูเลยนะฮะอาจารย์ก๊อฟมา
โอ้โหนะ คือกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าเราเห็นศักยภาพของเนี่ยเศษไม้ชิ้นไม้หรืออะไรต่างๆ ลองเอามาประยุกต์แล้วก็ลองเอามาพัฒนาดูซิใครทำโรงงานไม้นะครับนี่คือเอามาทำเป็น object มาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่น่าสนใจได้อย่างแน่นอน แล้วหลายท่านบอกว่ายังไม่ถึงบ้านไม้สักที
<laughs>
เอาละ
ดูของตกแต่งไปเยอะคราวนี้มาดูของใหญ่ๆกันเลยนะฮะ
เราจะไปดูข้ามไปดูเลยนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเราอยากให้ท่านผู้ชมเห็นความเป็น global เห็นโลกกระแสโลกว่าเป็นยังไง
เพราะฉะนั้น
ครับ
ไปที่รัสเซียกันเลยนะฮะ
โอ้โหนะฮะ
ไปดูเลยงานนี้
กอฟสกี้และแปงสคอฟนะ
<laughs> เออดีเหมือนกันนะฮะ
นะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ชื่อนี้ชอบชอบ
นะ เราจะไปดูกันเลยนะฮะเป็นบ้านที่เขาบอกว่าทำมาจากบ้านไม้ปะติดปะต่อ
เพน Wood Patchworks นะฮะ
นะฮะ
ของคุณปีเตอร์คอสเตลอฟนะฮะ
นี่ต้องบอกก่อนว่าเราจะชวนท่านผู้ชมไปริมแม่น้ำโวกาที่รัสเซีย
โอ้ริมแม่น้ำโวก้าคล้ายๆวอดก้าหรือเปล่าฮะ
น่าจะถัดจากแสนแสบไปนิดเดียวนะ <laughs> โวกานะฮะต้องบอกก่อนว่าเขาเนี่ยการออกแบบเนี่ยเขาอยากให้ความรู้สึกมันเหมือนกระท่อม
ครับ ครับ
กระท่อมในการผมเห็นไอเดียนี้นะ แล้วผมเห็นโปรเจกต์เนี่ย
อืม
ผมรู้สึกได้เลยว่าจริงๆ มันไปประยุกต์กับพวกรีสอร์ทได้
เออ
ใครมีบ้านต่างจังหวัดหรือทำรีสอร์ทก็คือเขาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาเอาตัวคล้ายๆเศษไม้เนี่ยมาต่อนะฮะเป็น frame ก่อน แล้วเขาบอกว่าไอเดียในการทำ pattern ของตัวใน frame แต่ละอันเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากพวกแบบลวดลายบ้าน เก่าๆหรืออะไรต่างๆพวกนี้เขาบอกว่าเอาลายเนี่ยมาทำนะฮะออกมาเป็น7แบบ
อืม โอ้โห
บ้านผมเนี่ยถ้าผมติดผิดเนี่ยนะฮะ ผมว่าติดอาจจะไม่สวยเท่าเขา
อื
นะต้องบอกก่อนจริงๆว่าคุณปีเตอร์นะฮะแบบเอาแนวคิดของลายไม้ที่ต่อผมเห็นไอเดียนี้ผมเห็นเหมือนมันเหมือนประตูไม้เก่าบ้านเรา
ม พวกบ้านไทยๆนะ
หรือพวกระแนงไม้โบราณ
พวก ฝาเรือนอะไรพวกนี้ด้วยนะอาจารย์ก๊อฟแม่คือผมว่าตรงนี้เป็นดีไซน์ที่น่าสนใจถ้าพูดถึงไปเนี่ยมันอาจจะเกี่ยวไปถึงพวกฝาปะกลฝาไหลของบ้านเรือนไทยเลยนะฮะอาจารย์ก๊อฟ
โอ้ กับ นะ ครับ ท่านผู้ชมลองคิดดูแล้วบางทีเนี่ยผมเห็นบ้านหลังนี้นะ
อืม ฮะ
ผมคิดถึงบางทีนะการที่กองเฟอร์นิเจอร์เก่าๆกรอบวงกบประตูหน้าต่างอยู่ที่แถวสวนจตุจักร
ครับ อย่าไปทิ้งเลยนะฮะเก็บไว้ได้นะฮะ
แล้วราคาเนี่ยท่านผู้ชมบางทีนะบางทีพูดตรงๆนะถ้าเข้ามาขายใหม่ก็ไม่ได้ถูกแล้วล่ะแต่ของเราที่เรารื้อจากบ้านไม้เนี่ย
เออ เออ โอ้โหถูกมากนะ
ถูกมาก
อืม
แล้วลองคิดดูสิว่าจริงๆเราเอามาลองจัดนะเอามาจัดวางหรืออะไรต่างๆให้เป็นผนังเป็นผืนหรืออะไรต่างๆมีเสน่ห์แน่นอนนี
ครับ ครับ อืม อื
่
มเสน่ห์จากบ้านไม้เก่านี่
ครับ เพราะฉะนั้นเริ่มเห็นคุณค่าของไม้เก่าแล้วนะฮะ
อืม
เมียเก่าเห็นคุณค่าแล้ว
ไม้เก่าก็ต้องมีคุณค่าเช่นเดียวกันนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันดีกว่าว่าจริงๆแล้วยังมีโอ้โห
ดีไซน์ที่น่าสนใจอีก
ดีไซน์น่าสนใจและมีหลักเกณฑ์ในการที่เราจะมา
ครับ แนวทางการใช้ไม้นะครับ
ไม้ต่างๆพักสักครู่เดียวครับ
อีกหนึ่งกระแสความนิยมในการตกแต่งบ้านในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นกระแสความนิยมในการนำของเก่ามาใช้ ซึ่งเราเชื่อว่าวัสดุที่ใครหลาย ๆ คนมักจะเลือกใช้ในการสร้างและตกแต่งบ้านนะคะ ก็คงจะเป็นไม้เก่านั่นเอง วันนี้เราก็มี tips and trick ดีๆ ค่ะ เกี่ยวกับการเลือกซื้อไม้เก่ามาฝากกัน ขั้นแรกค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการไม้ชนิดใด คุณภาพของผิวเป็นแบบไหน ขนาดกว้าง ยาว หนา เท่าไหร่ จำนวนกี่ชิ้น คิดเสร็จแล้วนะคะ เราก็เขียนรายการออกมาให้ชัดเจนค่ะ นอกจากนี้ก็ตั้งราคาในใจที่เหมาะสมกับเราไว้ หรือจะใช้หลักง่ายๆ ว่าถ้ามีไม้ใหม่ให้เลือก แล้วเราจะไม่จ่ายราคาไม้เก่าเกินครึ่งหนึ่งของราคาไม้ใหม่ ที่มีขนาดเท่ากันค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ในการไปเดินเลือกซื้อไม้เก่านะคะ ก็คือเครื่องคิดเลขและตลับเมตร เนื่องจากตลาดไม้เก่าเนี่ยมีวิธีการระบุราคาที่ค่อนข้างจะสับสนค่ะสำหรับคนทั่วไป ในขณะที่ร้านขายไม้ใหม่ส่วนใหญ่จะคิดราคาต่อลูกบาศก์ฟุต หรือในหน่วยที่เราเรียกว่าคิว ร้านไม้เก่าจะบอกราคาต่อยก ราคาต่อศอก หรือราคาเป็นชิ้น เราต้องพร้อมที่จะแปลงราคามาอยู่ในหน่วยที่เราคุ้นเคยค่ะ จึงอยากจะแนะนำให้แปลงหน่วยทุกอย่างให้เป็นหน่วยลูกบาศก์ฟุตหรือคิว ข้อแนะนำต่อมาค่ะ เราควรไปถึงร้านไม้ในช่วงเช้าหรือไม่เกินบ่ายต้นๆ จะได้มีเวลาเลือกไม้หลายๆร้าน ในขณะที่มีแสงสว่างพอเพียงที่จะเห็นตำหนิบนเนื้อไม้อย่างชัดเจน ซึ่งจะน่าเสียดายมากค่ะ ถ้าเรามาเจอตำหนิที่บ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น เราต้องคัดไม้เก่าทุกชิ้นที่จะซื้อให้ได้คุณภาพที่เราต้องการค่ะ ไม้เก่าจะมีร่องรอยการใช้งานและรื้อถอนมาแล้วแทบทั้งสิ้น จะมากหรือน้อยเราต้องเลือกคัดเองค่ะ ถ้าไม้มีรอยบากรอยตะปู หรือรอยแตกร้าวมาก ราคาต่อคิวจะต้องลดลง และเราต้องซื้อไม้เผื่อเสียไว้จำนวนหนึ่งด้วยค่ะ